สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในแนวทางฮานอยวันนี้แม่มาทำคลิปช้าอีกแล้วนะคะนะ ก็พอดีงานเยอะมากนะคะนะช่วงนี้นะก็ก่อนอื่นเรามาดูผลของฮานอยวันที่ยี่สิบมกรากันนะคะว่าเลขของทางช่องที่ให้ไปเข้ากันไหมนะคะ มาดูผลกันค่ะ พิเศษออกที่สองหนึ่งหกหกสองนะคะเข้ากันไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะคะนะก็ให้เป็นหนึ่งเก้ามันกระดกหัวนะคะกลับหัวนะคะนะปกติออกที่ศูนย์แปดห้าสองแปดนะคะมาที่วิ่งรูดศูนย์เท่านั้นนะคะนะ วี ไอ พี เจ็ดหกห้าหนึ่งหกนะคะเข้ากันไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะคะนะก็กลับหัวหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะนะ กำลังวันมาไหมคะกำลังวันสี่กับห้าจะไม่เห็นได้นะคะปกติมาห้า วี ไอ พี มาห้านะคะนะ ก็มาดูแนวทางของฮานอยวันที่ยี่สิบมกรากันค่ะเอายี่สิบเอ็ดมกรานะคะวันนี้อของวันที่ยี่สิบเนาะเจาะไม่เข้าเจาะไม่ถึงนะคะนะแต่ก็เข้าวิ่งรูดเนาะ ก็มาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานะคะวันนี้เป็นวันที่ตรงกับลาวออกนะคะนะฮานอยของแม่วันที่ตรงกับลาวออกลาวพัฒนานะคะเขาจะชอบดึงไปออกลาวพัฒนาได้เหมือนกันนะคะนะตัววิ่งรูดก็สามารถนำไปติดไปจับเป็นแนวทางได้นะคะนะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดด้วยความรู้สึกก็คือวันนี้อาจจะเบิ้ลได้แต่สูตรไม่บอกนะคะสูตรไม่ได้บอกเบิ้ลแต่ความรู้สึกวันที่ยี่สิบเอ็ดชอบเบิ้ลนะคะนะ เอ่อวันนี้ แม่อยากจะฝากเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งก็คือสี่สี่นะคะนะสี่สี่กันเก้าเก้าด้วยก็ได้เนาะเพราะว่ากลัวกลับกลัวมันกลับนะคะสี่กับเก้าจะเป็นตัวเดียวกันนะคะนะ ก็ กลัวมันกลับนะคะอาจจะเป็นสี่สี่เก้าเก้าประมาณนี้นะคะฝากเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งนะคะนะแล้วก็สามสามเนาะ แม่ชอบแม่ชอบประมาณนี้แต่ชอบมากที่สุดเป็นสี่สี่นะคะนะ ก็ลองติดติดไว้นะคะเบิ้ลวันนี้นะคะนะ ก็ มาดูแนวทางกันค่ะ เอ่อหรือว่ามันอาจจะเบิ้ลกำลังวันได้นะคะบางทีเขาชอบเบิ้ลกำลังวันนะคะนะ ชอบเบิ้ลตัวไหนติดไว้ได้นะคะนะ แม่กลัวจะเบิ้ล คิดว่านะคะด้วยความรู้สึกของรอบวันนะคะอาจจะเบิ้ลได้นะ ยังไม่มีเวลาทำรัฐบาลเลยเมื่อวานแม่ว่าจะทำลงแต่พอดีข้างบ้านเขาทำเหมือน เหมือนต่อเติมบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะเสียงมันดังมากแม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวค่อยทำนะคะนะคิดสูตรไว้เรียบร้อยแล้วจริงๆเมื่อวานตั้งใจจะทำมากๆเลย แต่ทำไม่ได้นะคะนะ เสียงดังมากคือเสียงมันรบกวนนะคะไม่สามารถทำคลิปได้เนาะ ก็ถ้าหลังจากเวลานั้นแล้วก็แม่ก็ทำงานแล้วเนาะก็จะไม่ได้มานั่งทำนะคะนะ ก็ แนวทางของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เลขที่จะไม่เห็นได้นะคะตัวเด่นเนาะตัวเด่นของสูตรนะคะ ตรงกับเลขวันเลยนะคะนะ วันนี้เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะ จริงๆหนึ่งกับสองก็มาด้วยกันได้นะคะนะ ตัวเจาะนะคะ ห้าหนึ่งก็สวย ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เมื่อวานเนาะมาแต่หกหนึ่งอย่างเดียวเลยนะคะนะ แล้ว สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งอีกนะคะนะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมี สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองแปด สองสอง สองสามนะคะ ฝากสองสี่ไว้ตัวหนึ่ง ในสูตรไม่มีนะ เจาะไม่ถึงนะคะ แต่แม่ชอบสองสี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเด่นตัวเจาะ ตามสามนอยในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เลขกำลังวันที่จะไม่เห็นนะคะ เลขกำลังของช่องที่จะไม่เห็นได้นะคะ กำลัง กำลังอยู่ที่ห้ากับหกนะคะ ก็แม่มาทำคลิปอยู่แล้วนะคะ ทุกๆวันนะคะนะ ก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เวลาแม่ลงคลิปปุ๊บมันจะเด้งเลยนะคะ เวลาเข้า YouTube ก็จะเห็นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สีแดงๆเนาะ แล้วก็เราจะกดกดเข้าไปดูแล้วดูคลิปตรงนั้นได้เลยนะคะนะ ก็จะรู้เลยว่าแม่ลงคลิปแล้วนะคะนะ ก็ แนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าอาจจะติดไปลาวพัฒนาได้นะคะนะ แนวทางวันนี้นะคะนะ ลาวพัฒนาแม่ไม่ได้ทำหลายวันแล้วเนาะ ไม่ได้ทำลงนะคะนะ งวดที่แล้วอะลาวพัฒนาออกทะเบียนรถเลย อึ้งมากอะ แต่ซื้อสี่ตัวตรงไปนะคะ เจ็ดศูนย์สองสี่ ทะเบียนรถแม่นะ แต่งวด งวดก่อนหน้าแม่จะฝันว่าไฟรถอะกระพริบตลอดเวลา งวดก่อนหน้าคือแม่อัดทะเบียนรถมากๆ แล้วมันมาออกงวดที่ผ่านมานี้ ก็คือแบบ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามจริงจัง แบบว่าจะไม่ ว่าจะ ว่ามันท้อไง ก็ว่าจะไม่นั่นแล้ว ก็ออกมาแบบ อืม อึ้งเลยนะคะนะ ก็แนวทางของวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดไปลาวพัฒนาได้ กำลังเลขก็สามารถไปลาวได้เหมือนกันนะคะนะ ก็นำไปจับจับเป็นแนวทาง อ่า อย่าลืมนะคะว่าฮานอยชอบดึงดาวสองตัวล่างลงมานะคะ เมื่อวานดึงสองแปดลงมาสองตัวเลยนะคะ มีเสียงแทรกอีกแล้วนะคะ <laughs> มีรถมาขายของเนาะ บ้านแม่จะติดถนนเลนใหญ่ อ่า ติดถนนที่ว่ารถจะผ่านไปผ่านมาได้ตลอดนะคะนะ เดี๋ยวก็มีเสียงขายของบ้างเสียงอะไรบ้างเนาะ ก็จบคลิปกันเลยนะคะนะก็จบคลิปเร็วเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมคลิปของทางช่องนะคะ ก็ขอให้ปัง ขอให้เลขเข้าเลขปังนะคะ ทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ